เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดของสหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินและเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดตั้งแต่โลกเคยสร้างเรือรบมา วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวขีดความสามารถของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดกันครับ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดซึ่งก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อชั้น ซี วี เอ็น ยี่สิบเอ็ด Class ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ทดแทนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตซ์อันเกรียงไกรของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เดินทางไปปฏิบัติภารกิจมาแล้วแทบทั่วทุกมุมโลก เรือชั้นนิมิตซ์ที่คนไทยคุ้นเคยก็น่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินโรนัลด์เรแกนและทีโอดอร์รูสเวลต์ที่เดินทางมาปฏิบัติภารกิจในมหาสมุทรแปซิฟิกบ่อยครั้ง และบางครั้งก็ได้เข้ามาแสดงแสนยานุภาพในทะเลจีนใต้อีกด้วย สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดมีวัตถุประสงค์เพื่อทดแทนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันเรือชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดได้เริ่มทยอยเข้าประจำการแล้ว เริ่มต้นที่เรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด ซี วี เอ็น เจ็ดสิบแปด ซึ่งมีชื่อเดียวกับชื่อชั้นของเรือนะครับ มีการส่งมอบให้กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีพิธีขึ้นระวางประจำการอย่างเป็นทางการ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมของปีเดียวกัน เรือรุ่นนี้มีระวางขับน้ำ หนึ่งแสน ตัน เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน และเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลก นับตั้งแต่เคยมีการสร้างเรือรบขึ้นมา แม้กระทั่งเรือรบยามาโต้ของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ได้ชื่อว่าใหญ่โตมโหฬาร ยังมีระวางขับน้ำเต็มที่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัน ในขณะที่มีระวางขับน้ำปกติอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ตันเท่านั้น เป็นที่น่าสังเกตว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดลำแรกนั้น ใช้เวลาต่อตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช้เวลาต่อเกือบ ห้า ปี อันเนื่องมาจากมีการติดตั้งระบบเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย และมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก รวมทั้งมีการปรับปรุงแผนแบบ โดยอาศัยข้อบกพร่อง และปรับปรุงมาจากเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตซ์เป็นแนวทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบปล่อยหรือดีดเครื่องบินขึ้นและรับหรือเกี่ยวเครื่องบินตอนลง ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดลำที่สอง คือเรือบรรทุกเครื่องบินจอห์น เอฟ เคนเนดี ซี วี เอ็น เจ็ดสิบเก้า ได้ต่อเสร็จสิ้นลงแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบการเดินทะเล สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ สาม ในชั้นนี้คือเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ มีกำหนดที่จะเริ่มต่อในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าถ้าไม่มีอะไรขัดข้องก็น่าจะเสร็จสิ้นในอีก ห้า ปีข้างหน้า คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อชั้นของเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนั้นตั้งขึ้นตามชื่อของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สามสิบแปด ผู้ซึ่งเคยปฏิบัติการรบบนเรือบรรทุกเครื่องบินมอนเทเรในสมรภูมิแปซิฟิกช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ ฟอร์ดมีราคาก่อสร้างสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หากคูณอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบ บาท จะทำให้มูลค่าการต่อเรือลำนี้มีมูลค่า สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว สาเหตุที่ทำให้เรือชั้นนี้มีราคาแพงสูงลิบลิ่ว ก็เพราะมีระบบการขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่แบบ เอ หนึ่ง บี และระบบลิฟต์ลำเลียงกระสุนวัตถุระเบิดที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน เรือรุ่นนี้มีระวางขับน้ำ หนึ่งแสน ตัน มีความยาว สามร้อยสามสิบเจ็ด เมตร หรือความยาวคร่าวๆประมาณ สาม สนามฟุตบอลต่อกัน สูง เจ็ดสิบหก เมตร หรือประมาณตึก สิบเก้า ชั้นนะครับ ทำความเร็วได้ สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเขี้ยวเล็บรอบตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านอากาศยานแบบพื้นสู่อากาศ แบบ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกสอง อี เอส เอส เอ็ม จำนวน สอง ชุด และ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก อาร์ เอ เอ็ม สอง ชุด รวมทั้งยังมีระบบต่อสู้อากาศยานระยะใกล้แบบฟาแลงจำนวน สาม กระบอก และปืนกลแบบ เอ็ม สอง ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร อีก สี่ กระบอก เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนี้มีการให้ความสำคัญกับความเร็วในการเคลื่อนที่ เพราะไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นปัจจัยชี้ขาดชัยชนะขั้นเด็ดขาด ดังนั้นสหรัฐอเมริกาจึงพัฒนาความเร็วของเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีระวางขับน้ำถึง หนึ่งแสน ตัน ให้มีความเร็วถึง ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากจะเปรียบเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินของชาติต่างๆ เช่น เรือบรรทุกเครื่องบินแบบชานตง Type ศูนย์ศูนย์สอง ของจีน ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เร็วกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินแบบเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จริงนะครับ แต่เรือชานตงนั้นมีระวางขับน้ำเพียง เจ็ดหมื่น ตันเท่านั้น นั่นหมายความว่าเรือชานตงมีระวางขับน้ำน้อยกว่าหรือเบากว่าเรือเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทำความเร็วได้เร็วกว่าเรือเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด เพียง หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ระบบขับเคลื่อนของเรือบรรทุกเครื่องบินแบบเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด นั้นใช้ระบบปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ เอ หนึ่ง บี อันทรงอานุภาพที่สามารถให้พลังงานได้ถึง เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ จากเดิมที่เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตซ์ใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สี่ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ ทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด ผลิตพลังงานได้มากกว่าชั้นนิมิตซ์ถึง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ก็เพราะระบบอาวุธและระบบควบคุมต่างๆบนเรือเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนั้นมีความล้ำสมัยอย่างมากและมีความจำเป็นเพราะมันต้องบริโภคพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาล นอกจากนี้เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดยังสามารถบรรทุกเครื่องบินที่ทรงอานุภาพทั้งในภารกิจการรุกและการรับได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำ ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบ เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning สอง ซึ่งเป็นเครื่องบินรบแบบล่องหนหรือ Stealth Generation ที่ ห้า ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแบบหนึ่งของโลกในปัจจุบัน โดยเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบ เอฟ สามสิบห้า นั้นในปัจจุบันมี สาม รุ่นนะครับ คือรุ่น A ใช้ประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งใช้ในการวิ่งขึ้นลงแบบปกติบนทางวิ่งของสนามบินทั่วไป รุ่น B เป็นรุ่นขึ้นลงทางดิ่ง ประจำการในกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา และรุ่น C ประจำการในกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ใช้ขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบ เอฟ สามสิบห้า รุ่น C นี้จะมีปีกที่ใหญ่กว่ารุ่น A และรุ่น B นะครับ รวมทั้งสามารถพับปลายปีกได้ เพื่อให้ประหยัดเนื้อที่ในการจอดเมื่ออยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีระบบฐานล้อที่พัฒนาให้มีขีดความสามารถรองรับเครื่องปล่อยอากาศยานหรือ คาตาพัลต์ ซึ่งก็เป็นเครื่องดีดนะครับที่พัฒนาให้มีแรงดีดหรือแรงส่งสูงกว่าที่เคยมีมาในอดีต เพื่อใช้ส่งเครื่องบินให้พุ่งขึ้นจากดาดฟ้าเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งยังรองรับระบบเกี่ยวตัวเครื่องบินขณะร่อนลงแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนี้โดยเฉพาะนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดยังมีเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet รุ่น E นั้นเป็นรุ่นที่นั่งเดียวนะครับ ส่วนรุ่น F เป็นรุ่นสองที่นั่ง รุ่น E รุ่น F นี้เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ เอ สิบแปด รุ่น C และรุ่น D สามารถทำความเร็วได้ หนึ่งจุดหก มัค มีระยะปฏิบัติการ สองพันสามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับ ยังมีเครื่องบินแบบ อี เอ สิบแปด จี Growler Electronics Attack Aircraft นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน มีภารกิจในการก่อกวนและลวงสัญญาณเรดาร์หรือที่เรียกกันว่า Radar Jamming and Deception ของฝ่ายข้าศึก โดยเครื่องบินรุ่นนี้พัฒนามาจากเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ เอ สิบแปด เอฟ Super Hornet ซึ่งมี สอง ที่นั่ง เข้าประจำการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รวมทั้งยังมีเครื่องบินแบบ อี สอง ดี Advanced Hawkeye นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็น Early Warning เป็นเครื่องบินสอดแนมและเครื่องบินตรวจการเพื่อแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านะครับ สำหรับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นั้น บนเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนี้มีเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ เอส นอกจากนี้นะครับกองทัพเรือสหรัฐยังมีแผนการบรรจุเครื่องบินไร้นักบินหรือว่า ยู เอ วี แบบ เอ็ม คิว ยี่สิบห้า Stingray Drone นะครับเพื่อใช้ในการเติมน้ำมันทางอากาศ ซึ่งนับเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศไร้นักบินหรือว่าโดรนบนเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด มีแผนการที่จะนำมาประจำการในอีกประมาณ สี่ ปีข้างหน้านะครับ โดยเครื่องบินไร้นักบินแบบ เอ็ม คิว ยี่สิบห้า นี้ได้ขึ้นทดสอบเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีขีดความสามารถในการลำเลียงน้ำมันจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม เพื่อใช้ในภารกิจเติมน้ำมันทางอากาศให้กับอากาศยานต่างๆบนเรือบรรทุกเครื่องบิน อันจะเป็นผลให้เครื่องบินต่างๆนั้น ยืดพิสัยการบินให้ไกลยิ่งขึ้น และยืดเวลาในการปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าได้นานขึ้นนั่นเอง ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับของเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนั้นก็คือกำลังพลประจำเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนี้ เพราะเป็นกำลังพลที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีนะครับ เคยปฏิบัติภารกิจในสงครามอ่าวเปอร์เซียทั้งในอิรักและอัฟกานิสถานมาเป็นเวลานาน ลูกเรือตลอดจนนักบินมีประสบการณ์ที่ช่ำชองในการรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเครื่องบินขึ้นโจมตีพื้นที่เป้าหมายวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย เที่ยวบินต่อวันก็เคยทำมาแล้วนะครับ บางครั้งในการรบที่รุนแรงมากๆมีการส่งเครื่องบินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยถึง สองร้อยสี่สิบ เที่ยวบิน ลูกเรือเหล่านี้นะครับเคยมีประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ในการติดตั้งอาวุธทั้งกระสุนระเบิดขีปนาวุธเติมน้ำมันให้กับเครื่องบิน ตลอดจนการปรนนิบัติบำรุงเครื่องบินอย่างต่อเนื่อง ชนิดที่เรียกว่า ยี่สิบสี่ เซเว่น นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ต่อเนื่อง เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลยก็ว่าได้ สิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยนะครับก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำมันและอาวุธนานาชนิดไม่ต่างอะไรไปจากคลังแสงอาวุธขนาดใหญ่เคลื่อนที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ดังนั้นลูกเรือกำลังพลจึงต้องอาศัยประสบการณ์และความระมัดระวังความรอบคอบเป็นอย่างมาก ที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ส่วนนักบินนะครับบนเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนั้นก็เป็นนักบินที่มีประสบการณ์ในการนำเครื่องขึ้นลงบนดาดฟ้าเครื่องบินที่กำลังแล่นไปข้างหน้าด้วยความเร็ว การนำเครื่องบินที่มีน้ำหนักมากมายล่อนลงบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยความเร็วนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับจำเป็นต้องอาศัยทั้งประสบการณ์ที่ถ่ายทอดติดต่อกันมานานนับสิบปี ความเชี่ยวชาญของตัวนักบินเอง รวมไปถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ จึงอาจกล่าวได้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดนั้นนับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแบบหนึ่งของโลก และมันจะมีอายุยืนยาวนานไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ปี อันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกาครองความยิ่งใหญ่เหนือน่านน้ำต่างๆเกือบทั่วทุกภูมิภาคของโลกไปอีกนานนับสิบปีครับ